สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะคุณพี่
ที่ตำบลท่าแท
ท่าอูแทนะคะ
กาญจนดิษฐ์นะครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
นะคะ ก็ตรงนี้เป็นปาล์มอายุประมาณกี่ปีคะ
อันนี้ประมาณเจ็ดปี
ประมาณเจ็ดปีพื้นที่ตรงนี้ประมาณสักกี่ต้นคะพี่
ครับ ตรงนี้ทั้งหมดพื้นที่ในนี้นะประมาณสองร้อยสี่สิบไร่
ค่ะ สองร้อยสิบเอ็ดไร่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่เราจะมาใส่คิวแพนสูตรสองนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะบอกว่าต้นก็สมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ แต่ต้องการเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น วันนี้เราก็จะมาใส่คิวแพนตรงนี้ประมาณสามช้อนนะคะ ต่อหนึ่งต้น ก็เป็นวันแรกเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันนะคะ
ลุงนะอดีตนายก
อ๋อ
เทศบาลกาญจนดิษฐ์
โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับลุงละนะคะ อดีตนายกเทศบาลกาญจนดิษฐ์คราวนี้ลงมือใส่เองเลยโอ้โหใส่ง่ายไหมคะ
ลงมือใส่เองเลยนะครับ
ได้ครับได้ง่ายมากเลย
ง่ายมากนะคะ
ครับเดี๋ยวจะรอผลนะครับ
นี่วันนี้มาใส่สูตรสองกับต้นปาล์มนะคะ
โอเคครับ
ก็ปาล์มตรงนี้อายุประมาณเจ็ดปีนะคะ อยู่ที่กาญจนดิษฐ์นะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใส่ง่ายมากๆเลยนะคะ แบบนี้ใส่เองได้สักสิบไร่เลยไหมคะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวให้ให้ลูกน้องก็จับ